ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย ครีมถั่วลิสงเฮลตี้เมด น้ำมันมะกอกฟิลิปโปเบริโอ ขายดีในประเทศอังกฤษและอเมริกา
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Chef Talent on ที วี กับผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุล และที่นี่อมรินทร์ Active ที วี ทีวีสร้างสุขนั่นเองเลยครับ Chef Talent on ที วี ครั้งที่แล้วนะครับ เราพาไปชมที่มาที่ไปไปทำความรู้จักกับการจัดประกวดครั้งนี้นะครับ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร จากผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านที่เกี่ยวข้องกันไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูบรรยากาศการโรดโชว์ครั้งที่หนึ่งที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าโอ้โหเต็มไปด้วยความสนุกสนานและสีสันอย่างเต็มเปี่ยมครับ และครั้งนี้อย่างที่ผมเกริ่นไว้ว่าเราจะไปทำความรู้จักกับ The Winner ประจำซีซั่นหนึ่งของ Chef Talent นะครับ The Winner คนนี้ชื่อว่าน้องพลอยครับ ก่อนหน้านี้เธอก็เป็นนักศึกษาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่หลังจากผ่านการประกวดครั้งนี้ แล้วได้ตำแหน่งชนะเลิศมาเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับ เธอกลายมาเป็นพิธีกรรายการทีวี เธอกลายมาเป็นคอลัมนิสต์ เธอเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่สนใจมากยิ่งขึ้น ว่าแต่ว่าน้องพลอยคนนี้เนี่ยก่อนจะมาประกวด Chef Talent เธอเป็นใครมาจากไหน และที่ว่าชีวิตเปลี่ยนไปเนี่ยเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ว่าแล้วไปทำความรู้จักกับเธอพร้อม ๆ กันเลยครับ
และสำหรับการประกวด Health and Cuisine Chef Talent ประจำปีนี้ อีกหนึ่งคนสำคัญที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือแชมป์คนแรกของรายการ สาวพลอยนัทนิชาบุญเลิศนั่นเองครับ เรามาทำความรู้จักกับสาวพลอยคนนี้ให้มากขึ้นกันเลยดีกว่าครับ สาวพลอยเธอจบการศึกษาจาก เอส ยู ไอ ซี หรือวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยศิลปากร ที่ร่วมกับวาแตลอินสติติวสถาบันด้านการโรงแรมของประเทศฝรั่งเศสเลยทีเดียว โดยตลอดระยะเวลาที่กำลังศึกษาอยู่ เธอก็ได้ผ่านประสบการณ์การทำอาหารมาแล้วอย่างโชกโชน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกงานที่โรงแรมแมนดารินออเรียนทัลแบงคอกแผนกครัวเป็นเวลา สี่ เดือน จากนั้นก็เดินทางไปฝึกงานไกลถึงประเทศฝรั่งเศสที่โรงแรมลาวิลล่าดูลักซ์เมืองดีวองเลอแบงแผนกครัวเป็นเวลา สาม เดือน และยังได้ร่วมการแข่งขันการทำอาหารในรายการ Restaurant and Bar ที่เมืองทองธานี และได้รับเหรียญทองแดงมาเชยชมอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้รางวัลที่ สอง จากการแข่งขันการทำอาหารของคณะที่มหาวิทยาลัยอีกด้วยแหม่เรียกว่าเส้นทางกว่าจะมาเป็น Health and Cuisine Chef Talent ซีซั่นแรกได้นั้น ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ เพราะสาวพลอยเขาทั้งฝึกฝนและพยายามหาประสบการณ์จากการหาความรู้และเทคนิคต่างๆ บนเส้นทางการทำอาหารอย่างเต็มที่เลยทีเดียว เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของเธอกับเส้นทางกว่าจะมาเป็น Health and Cuisine Chef Talent ซีซั่นแรกกันดีกว่าครับ ว่าเธอมีอะไรอยากจะมาเล่าบ้าง
ก็จริงๆนะคะพลอยก็ไม่ได้ใช่คนที่ชอบทำอาหารเลยแต่ตั้งแต่เด็กๆก็แบบไม่ได้สนใจแต่ว่าพลอยเรียนที่มหาวิทยาลัยศิลปากรคณะ การจัดการโรงแรมใช่ไหมคะก็ มันก็จะมีหลายหลายวิชาที่สอนแล้วก็แบบวิชาอาหารก็เป็นวิชาเล็กๆอันนึงแต่ว่าก็แบบไม่ได้จริงจังเพราะฉะนั้นก็เลยแบบไม่ได้ทำอาหารเก่งเลยแต่ว่าพอ Health and Cuisine เนี่ยเข้ามาโรดโชว์ที่มหาลัยก็แบบเหมือนกับว่าเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งให้พลอยได้ลองพิสูจน์ตัวเองดูว่า เออลองทำดูดีไหมมันมันก็ดูน่าสนใจดีนะตอนเด็กๆแบบ ไม่มีใครเห็นแววว่าจะทำอาหารได้ทั้งที่บ้านทั้งเพื่อนๆอะไรเงี้ยไม่มีใครเชื่อว่าแบบพลอยจะทำอาหารเป็นแบบเนี้ย ก็หลังจากส่งใบสมัครใช่ไหมเขาก็จะคัดมา สิบห้า คนให้มาเหมือนกับว่ามา briefing กันก่อนก็เหมือนให้ทำความรู้จักกันมีมีกิจกรรมให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนั้นก็มีกิจกรรมให้ทำอาหารเขาก็จะมีแบบวัตถุดิบมาหลายอย่างมากแล้วก็ให้เราทำอาหารคือเราอยากกินอะไรก็ทำกันเองคือวันนั้นจำได้ว่าเขาพูดว่าไม่มีอาหารกลางวันให้ทำกินกันเอง แล้วคือทุกคนก็แบบโชว์ skill เต็มที่แบบ พาสต้าแบบ full option มาก ก็ไม่คิดว่าแบบทุกคนจะจัดเต็มขนาดนี้ส่วนพลอยก็ทำแซนด์วิชก็แบบเอามาประกบประกบโง่ๆแล้วก็นั่งกินอยู่คนเดียวนะที่คนอื่นเขาแบบโชว์ skill กัน
ของน้องจะเลือกและทำทานกันเองค่ะ
เอาทำเร็วทำเร็วพี่จะดูทำเร็ว
ตอนนั้นมีมีพี่เอที่เป็นบก.มาพูดถึงเกี่ยวกับการจัดอาหารหน้าตาอาหารแล้วก็มีการ ประกวดกันด้วยเหมือนประกวดเล็กๆก็คือมีโจทย์ให้มาใต้โต๊ะให้เราลองเปิดดูว่าใต้โต๊ะนั้นมีวัตถุดิบอะไรให้เราลองจัดดูแล้วก็ตอนนั้นจำได้ว่าเขาประกาศสองที่ก็คือที่หนึ่งกับที่สองที่แบบเหมือนเป็นการแข่งขันเล่นๆก็ตอนนั้นได้ที่สองก็ภูมิใจมาก
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่หมายเลข หก หก หกน้องพลอยน้องพลอยได้แก่หมายเลขหกค่ะ
ก็หลังจาก briefing ใช่ไหมคะก็เขาก็จะมีรอบแข่งแข่งกันจริงจังละสิบห้าคนตอนนั้นจำได้ว่าแข่งที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มีโจทย์มาให้ตามที่จับฉลากกันตอนนั้นพลอยก็ทำเป็น grilled scallop กับผักขม แล้วก็ขนมเป็นทีรามิสุใช้วัตถุดิบตามที่เขาที่เขาให้มาก็พยายามทำทุกอย่างให้เหมือนตอนที่ซ้อม คือยากที่สุดของรายการเนี้ยคือเวลา เพราะว่าให้เวลาน้อยมาก บวกกับที่ว่าเราต้องทำคนเดียวก็คือแบบต้องควบคุมสติให้อยู่ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างเหมือนกับว่าตอนที่เราซ้อมมาเป็นยังไงก็ทำให้เป็นแบบนั้น
ตอนที่ประกวดเนี่ยพลอยเป็นคนที่จะบอกว่าโดดเด่นเลยซะทีเดียวไหมก็ไม่ แต่จะจมลงไปจนเราไม่มองเขาเลยไหมก็ไม่อีก เด็กคนนี้มาเงียบๆแล้วเขาก็จะโชว์ความเป็นตัวเขาที่น่าสนใจออกมาผ่านผลงานของเขานะครับ ตอนรอบแรก ๆ ที่เขาแข่งมาเนี่ยจะมีคนที่ดูโดดเด่นกว่าพลอยมากๆหลายคนนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่พลอยเอาอาหารของตัวเองเสิร์ฟลงบนโต๊ะของคณะกรรมการ สิ่งที่เราเห็นคือ หนึ่ง taste ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกภาชนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดแต่ง decoration ต่างๆ บนตัวอาหารของพลอยเนี่ยพลอยจะมีความพอดิบพอดี แล้วเขามีรสนิยมในการที่จะเลือกสีสันของอาหารมาอยู่ด้วยกัน มันไม่ใช่แค่เรื่องของว่าวัตถุดิบนี้เข้ากันหรือไม่เข้ากัน แต่พลอยสามารถที่ทำให้วัตถุดิบเข้ากันได้ด้วย แล้วมีความสวยงามลงตัวสอดประสานได้
สำหรับจาน main นะคะก็เป็น scallop นะคะ ก็คือ scallop โรยด้วยปาปริก้านะคะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับ spinach นะคะ ที่เอาไปผัดกับนมข้นจืดคาร์เนชั่นนะคะ แล้วก็ใส่ใบ basil เพื่อเพิ่มกลิ่นอโรมาให้อะค่ะ ส่วนจานของหวานนะคะ ก็เป็น sesame pie นะคะ ก็คือชีสพายง่ายๆอะค่ะ แต่ว่าก็คือทำเหมือนชีสพายเลย แต่เพียงใส่ครีมครีมงาดำนะคะ ของ Healthy Made ไปผสมนะคะ
ตอนที่ประกาศเหลือห้าคนสุดท้ายก็ตอนแรกไม่ได้ยินว่าว่าเขาประกาศว่าพลอยนานิชา แต่ว่าเห็นหน้าคุณแม่แล้วคุณแม่แบบยิ้มดีใจร้องไห้ คุณยายร้องไห้ก็เลยอ๋อเออเรานี่หว่า <laughs> ก็เลยก้าวขึ้นไป ตอนแรกแบบไม่รู้ว่าเป็นตัวเองค่ะ ก็หลังจากประกาศห้าคนใช่ไหมก่อนที่จะเข้าไปแข่งรอบสุดท้ายเขาก็จะมีแบบ คือในความรู้สึกพลอยเหมือนเป็นรางวัลสำหรับคนที่เข้าห้าคนแหละก็คือให้ไปดูงานที่โรงแรมแบบโรงแรมชื่อดังมากๆของประเทศไทย ก็ให้เข้าไปถึงในครัวเลยแบบให้เข้าไปดูว่าครัวนี้เขาทำงานยังไงแล้วก็แบบเหมือนกับว่าให้เราแบ่งกันไปดูตามแบบแต่ละ station ว่าเขาทำงานยังไงให้ไปเรียนรู้การทำงานในครัวแล้วก็ตอนแรกเราก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะคะห้าคนกับเพื่อนๆแต่ว่าพอแบบเหมือนกับว่าเราเจอกันแบบสามวันไปดูงานด้วยกันอะไรเงี้ยคือแบบกินข้าวด้วยกันพูดคุยกันมันก็ทำให้เราแบบสนิทกันมากขึ้นจากที่แบบเป็นคู่แข่งมันแบบมันไม่ใช่แล้วมันเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าพยายามช่วยกันแบบมีอะไรก็ แนะนำให้ความคิดเห็นค่ะ
ตอนที่พาน้องไปฝึกงานตามสถานที่ต่างๆ ก็จะเห็นได้ชัดเลยทีเนี้ยพอเราเข้าไปคลุกคลีกับน้องมากยิ่งขึ้นเนี่ยแล้วก็จำนวนคนจำนวนผู้เข้าแข่งขันน้อยลงก็คือ ห้า คนนะครับ มีน้องพลอยน้องดรีมนะครับตี เอ่อน้องออมอะไรอย่างเงี้ยน้องต่ายอะไรเงี้ยก็พลอยก็จะมีความโดดเด่นของเขาคือซึ่งแต่ละคนก็มีความโดดเด่นแต่ว่ารู้สึกว่าพลอยเนี่ยมีความโดดเด่นมากกว่าคนอื่นเขาก็จะมีความคิดและเสนอไอเดียที่เออดูน่าสนใจ ดูดูแปลกนะแล้วก็เฮ้ยมันมันน่าจะทำได้จริงและอร่อยอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของอาหารนะครับ
ก็วันสุดท้ายนะคะ ก็เป็น Final Day แข่งที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์โจทย์ก็คือให้ใช้ผลิตภัณฑ์จากสปอนเซอร์ทั้งหมดเลย แล้วก็แบบมีข้อกำหนดมากมายเลยว่าห้ามทำอย่างงู้นห้ามทำอย่างนี้ ให้ทำออกมา สาม จานก็คือมีมี appetizer มี main course แล้วก็มีของหวาน ตอนนั้นพลอยทำ appetizer เป็น เป็นสลัดซีฟู้ดแล้วก็มีเป็นเยลลี่สับปะรดแบบทำเป็นแผ่นบางๆ เก๋ๆคลุมทับ ส่วน main เนี่ยเป็นทำเป็นปลา เป็นแบบ เป็น grill ทั่วๆไป แล้วก็ส่วนขนมหวานเป็นทีรามิสุ ถ้าถามว่ากดดันไหมตอนนั้นไม่เพราะว่าไม่ได้หวังว่าแบบจะต้องชนะที่หนึ่ง แต่ว่าพอเห็นแบบ เห็นของดีมเห็นของพี่ตาย แล้วคือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วคือ คือไม่ได้อะคือต้องสู้คือต้องทำแบบว่าให้ให้ดูดีเท่าเขาอะไรแบบเนี้ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้แข่งก็ตามเถอะ แต่ก็พอเห็นคนอื่นเขาทำดูดีเราก็อยากทำให้ของเราแบบดูดีบ้าง
พลอยมีบุคลิกที่น่ารักค่ะสดใสแล้วก็มีความเป็นกันเองนะคะ วันที่พลอยได้รับชนะเลิศเนี่ยก็มีเมนูที่เข้าถึงกับคนอ่านของเราได้มากที่สุดนะคะ มีความเป็นแบบเรียบง่ายแต่ว่ามีสไตล์เป็นของตัวเองค่ะ
แล้วเวลาเขาเสิร์ฟอาหารจากจานที่เป็นจานอาหารจานว่าง มาอาหารคาวมาของหวาน เราจะรู้เลยว่าคนนี้เหมือนดีไซเนอร์ พลอยเหมือนดีไซเนอร์เพราะอาหารของพลอยทุกจานจะออกมาเป็นคอลเลกชัน ถ้าเราได้ทานอาหารของพลอยหนึ่งคอร์สตั้งแต่ appetizer ไปจนถึงของหวานเนี่ยเราจะรู้เลยว่าคนนี้คือเชฟคนเดียวกัน ซึ่งทำให้พลอยโดดเด่นมากกว่าคนอื่นๆ และเป็นที่จดจำของคณะกรรมการ
พลอยนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่พี่ชื่นชมอย่างมากนะครับหนูมีสไตล์ที่พี่ต้องบอกว่าพี่มีความรู้สึกว่าอาหารสามจานมันจะต้องเป็นเหมือนคอลเลกชันเดียวกันนะมันเหมือนว่า season นี้อาหารเป็นยังไงแล้วมันออกมาเราต้องรู้สึกว่าถ้าเหมือนเราพลิกหน้าหนังสือแล้วเรายังไม่รู้สึกว่ามันเป็นคนละเรื่องกันหรือเปล่าแต่ของพลอยเนี่ยมีความที่ว่าต่อเนื่องนะครับในในในแง่ของตรงนั้นพี่มีความรู้สึกว่าตรงนี้อาหารสามจานมาจากคนเดียวกันแน่นอน
น้องพลอยนะครับ มองดูเผินๆวันนี้ยิ่งถอดผ้าพันผมพวกผมออกแล้วเนี่ย เอ่อเธอดูธรรมดามาก พอได้ชิมอาหารต้องบอกว่าพลอยเป็นคนสวยมาก จากรสชาติอาหารของพลอยพลอยเป็นคนสวยมาก พี่ไม่รู้จะพูดอะไร พี่พูดได้แค่นั้นจริง ๆ
ตอนประกาศผลก็คือไม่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 คิดว่าตัวเองจะต้องได้ เพราะว่ารู้สึกว่าของพี่ต่ายก็ก็เจ๋งเหมือนกัน เพราะว่าพอสุดท้ายแล้วมันจะเหลือพลอยกับพี่ต่ายใช่ไหมที่ยืนกันสุดท้ายก็ คือรู้สึกว่าถ้าแพ้ก็ไม่เสียใจ เพราะว่า คือแค่ขึ้นมาอยู่หนึ่งในสองมันก็ก็มากพอแล้วก็ก็ก็เห็นที่บ้านดีใจก็รู้สึกดีใจไปด้วย ตอนนั้นคุณแม่คุณยายอะไรแบบนี้ร้องไห้เพื่อนเพื่อนๆที่มาเชียร์ก็แบบกรี๊ดร้องไห้เหมือนแบบได้ตำแหน่งนางสาวไทย เวอร์มาก
ศูนย์ เจ็ดค่ะ
ฟังสาวพลอยเธอมาเผยความรู้สึก เมื่อครั้งได้รับตำแหน่ง Health and Cuisine Chef Talent ซีซั่นแรกไปแล้ว ช่วงหน้าไปติดตามบทบาทหลังจากได้รับตำแหน่งในฐานะ Brand Ambassador ของนิตยสาร Health and Cuisine กันดีกว่า ว่าเธอจะตื่นเต้นแค่ไหน และได้ประสบการณ์ดีๆ อะไรจากนี้บ้าง พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ